สวัสดีครับ พบกับผมหมูอีซูซุอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้อยากนำเสนออีกแล้วอีกหนึ่งคันนะครับอ่าก่อนอื่นขอแนะนำตัวหน่อยนะครับ จากเพจอีซูซุป้ายแดงโดยเซลหมูนะครับ แล้วก็ช่องทาง YouTube ก็อีซูซุเซลหมูอีซูซุบางพูนนะครับ แล้วก็วันนี้เจอรถสายรถทำเงินอีกคันหนึ่งนะครับก็มาให้รีวิวให้ชมกันนะครับ ในทุกๆช่องทางนะครับ ก็ เดี๋ยวชมตัวรถเลยนะครับ อย่างที่บอกตัวที่อยู่ตรงนี้จะเป็นรุ่นอ่าสปาร์คเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะครับสปาร์ค สามพัน เรานี่เองนะครับ สีเป็นสีเทาใหม่เรานะครับ เป็นสีเทาใหม่ ด้านหน้า ก็จะมีการดูภายนอกก่อนแล้วกันเนาะรวมๆด้านหน้า จะมีการติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มเติมนะครับ โดยสปาร์คจะไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ อันนี้เราติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ เป็นไฟตัดหมอก อ่า ไฟตัดหมอกมา อันนี้จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ อ่า โดยโดยรอบๆคันอ่ะ อ่า มีการเปลี่ยนแปลงหนึ่งก็คือหลักๆเลยก็จะเป็นตัว อ่า ฟิล์ม ฟิล์มจะเป็นไฮคู อาร์ สิบ นะครับ เป็นฟิล์มซิ่งชาเขียว นี่ตัวฟิล์มนะครับ ถ้าดูไกลๆมันจะออกเขียวๆใสๆนะครับ อ่า นี่เป็นเครื่องยนต์สามพัน นะครับ คันนี้มีการจัดทรงด้วยนะครับ จัดทรงไหนดู รอบๆอ่ะเราดูล้อหน้ากันก่อนดีกว่าว่าใส่อะไรมาบ้างนะครับ ตัวด้านหน้ามีการทำการโหลดลงนะครับ จัดทรงโหลดอยู่ที่ อ่าสองนิ้วนะครับ อ่า ด้านหน้าโหลดสองนิ้ว ใช้แม็กอยู่ที่แม็กจะเป็นอ่า Pro วันนะครับ ขอบสิบแปดนิ้วนะครับ อ่า ขนาดขนาดอ่า แปดจุดห้า นิ้วนะครับ แปดจุดห้า นิ้ว แล้วก็ตัวนี้เป็นห้ารูนะครับ เป็นห้าน็อต โดยปกติ Isuzu จะมีแค่อ่าถ้ามาจากโรงงานจะเป็นหกน็อตนะครับหกน็อต แต่เราการทำการแปลงโดยโดยใช้อะแดปเตอร์นะครับ นี่ตัวนี้ อ่า เป็นหกออกห้านะครับ อ่า ตัวนี้เปลี่ยนเป็นห้านิ้วเอ้ยห้ารูนะครับ ขอบสิบแปดนิ้วนะครับ รัดด้วยยางตัวสปอร์ตนะเป็นลายซิ่งนะครับสปอร์ต X ศูนย์ศูนย์เจ็ดนี่ครับ ขนาดยางไซส์ยางอยู่ที่สองสี่ห้า สี่ห้า ขอบสิบแปดนะครับด้านหน้าหลุดสองนิ้วนี่ใส่น็อต มีจุ๊บเลสใส่ให้ด้วยนะครับ นี่ นะครับแปลเป็นห้ารูอันนี้ด้านหน้าหลุดสองนิ้วนะครับ ไปดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังกันบ้าง นี่เลย ด้านหลังทรงสวยๆนี่โหลสไตล์วัยรุ่นนะครับ ด้านหลังล้อขนาดเท่ากันนะครับ ล้อ Pro วันเหมือนกันขนาดเท่ากัน แปดจุดห้า ทั้งสี่วงเลย นะครับ แต่ด้านหลังจะทำการ การโหลดอยู่ที่สี่นิ้วอ่าเดี๋ยววิธีการโหลดผมจะบอกขนาดยางแต่ขนาดยางจะต่างแตกต่างกันนะครับ ด้านหลังจะเป็น สองเจ็ดห้า สี่สิบ นะครับ อ่า ไซส์ยาง สองเจ็ดห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปด เป็นยางเป็น Mac Pro วันเหมือนกัน มีจุ๊บน็อตให้ แปลงจากอ่าใช้อะแดปเตอร์เหมือนกันนะครับ อ่า จาก หก รูเป็นน็อต ห้า รูนะครับ อ่า ล้อเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ สวยงาม โหลด สี่ นิ้ว อ่า โหลด สี่ นิ้ว อ่า เดี๋ยวผมให้ไปดูวิธีการโหลดบ้างว่า เอ๊ะ อู่ร้านนี้เขา เขาโหลดยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวให้ตากล้อง ตากล้องก้มลงนิดนึงนะครับ ตัวนี้ วิธีการโหลดของอู่นี้นะครับ แต่ละอู่ผมก็เข้า เอ่อ แต่ละอู่อาจจะโหลดไม่เหมือนกันนะครับ ร้านนี้ทำการดัดแหนบนะครับ ดัดแหนบ แหนบจะดัดอยู่ที่ สาม นิ้วนะครับ แล้วก็เห็นก้อนสีฟ้าๆไหมฮะ ก้อนสีฟ้าๆตัวนู้น อ่า อันนั้นคือเป็นกล่องโหลด โหลดอยู่ที่ หนึ่ง นิ้ว รวมกับดัดแหนบ สาม นิ้วเป็นโหลด สี่ นิ้วนะครับคันนี้ แล้วก็มีการเอาถอดแหนบบรรทุก ออก หนึ่งแผ่นนะ ข้างละหนึ่งแผ่นนะครับ ตัวใต้นะครับ ซึ่ง ที่เอาออกก็คือส่วนมากคันนี้ คันนี้จะบอกให้ก่อนว่าลูกค้าไม่ได้ ไม่ได้ทำการบรรทุกหนักนะครับ อันนี้คือคือแหนบที่เราที่เราออกข้างละแผ่น แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าการใช้งานแต่แต่แต่ละคนไม่เหมือนกัน คันนี้ลูกค้าเขาไม่ได้บรรทุกหนักนะครับ แค่จะไปใส่ คอกซึมหัวเก่ง แล้วก็อาจจะเป็นพวก ลังกระดาษนะครับ เป็นเป็นงานเบานะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ ถ้ารถบรรทุกหนัก รถบรรทุกหนักอ่ะสามตันสี่ตันทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ อันนี้คือขึ้นอยู่กับการใช้งานลูกค้านะครับ คันนี้ลูกค้า ซิ่งด้วย แล้วก็เป็นการบรรทุกที่น้ำหนักเบานะครับ เขาถึงทำแบบนี้ได้นะครับ ก็ทรงประมาณนี้นะครับ อันนี้เครื่อง สามพัน แล้วก็สีเทาใหม่สวยมากหล่อมากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลูกค้าก็จะไปทำการติดตั้ง คอกเสมอของเก๋งนะครับ ฟิล์ม อันนี้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวลูกค้ารับคะแนนในนี้นะครับ ก็สำหรับอย่างที่บอกครับ มันของเราสปาร์คก็จะมีเครื่องยนต์อยู่ สองเครื่องยนต์ให้เลือกนะครับ เครื่องยนต์ พันเก้าร้อย กับเครื่องยนต์ สามพัน ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ ว่าต้องการไอ การใช้งานแบบไหน บรรทุกหนักแค่ไหน คอกก็จะมีทั้งตู้หรือ จะเป็นคอกเหมือนรถตลาดไทยอะไรเงี้ยเราก็มีเลือกนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่เข้ามาสอบถามเราได้ว่าเราต้องการแบบไหนบรรทุกแบบไหน ไปติดตั้งอะไรบ้าง แล้วก็เข้ามาสอบถามเราได้นะครับ เรามีติดตั้งได้ทุกอย่างหรือแม้กระทั่งช่วงล่างนะครับ แล้วก็บรรทุกเพลาลอย หรือ เอ่อเป็นเพลาแบบกระทะผ่าแล้วรองรับน้ำหนักตั้งแต่ สาม ตันถึง ห้า ตัน ห้าจุดห้า ตันก็มีนะครับ ก็เข้ามาสอบถามได้ที่เพจอีซูซุป้ายแดงโดยเซลหมูนะครับ แล้วก็ช่องทาง YouTube อีซูซุเซลหมูอีซูซุบางพูน หรือโทรเบอร์ตรงกับผมนะครับ ศูนย์ แปด หก ห้า สาม เจ็ด แปด ห้า แปด หก นะครับ ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยว จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมีคันใหม่สวยๆ หรือคันรุ่นไหนก็คอมเมนต์มาได้ เดี๋ยวมุมมาถ่ายรีวิวให้ชมสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับที่รับชมขอบคุณครับ